สวัสดีครับ นี่คือเมนบอร์ดที่เหมาะสมกับ ซี พี ยู Intel Gen สิบสาม หรือจะเป็น Gen สิบสอง ก็ได้ โดยเฉพาะคนที่เลือกจะใช้ ซี พี ยู ที่เป็น Non-K หรือลงท้ายด้วยตัว F ลองดูเมนบอร์ดตัวนี้ครับ ห้าพัน บาท Support RAM ดี ดี อาร์ ห้า ด้วย และที่สำคัญ ณ วันนี้ RAM ดี ดี อาร์ ห้า นะ ถ้าเป็น สิบหก กิกคูณสอง bus ห้าพันหกร้อย ราคาประมาณ สี่พัน คุณหา RAM ได้แล้ว มันไม่ได้เป็นหมื่นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แรม สี่พัน เมนบอร์ด ห้าพัน ซี พี ยู อ่ะ สมมติเป็น ไอ ห้า แล้วกัน สิบสาม สี่ร้อย เอฟ สัก เจ็ดพัน กว่าบาท บวกลบคูณหารดู มันเป็นเมนบอร์ดที่น่าเล่นมากครับ มันคือตัวนี้ครับ ASRock บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม Pro RS ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ตัวเนี้ยถ้าเป็นรหัสเนี้ย บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม Pro RS เนี่ยมันจะมีสอง แรมที่ support ถ้าเป็นคำว่า RS แล้วไม่มีอะไรต่อท้ายจะเป็น support ดี ดี อาร์ ห้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็น RS แล้วมี slash แล้วมี ดี สี่ อันนั้นคือจะ support ดี ดี อาร์ สี่ ตัวที่เป็น support ดี ดี อาร์ ห้า หรือตัวนี้เนี่ย ห้าพัน กับอีกร้อยหนึ่ง แต่ถ้าเป็นตัว support ดี สี่ เนี่ย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณคิดดูเอาแล้วกันว่าคุณจะเล่นตัวไหน มันก็ต้องตัวนี้อยู่แล้วปะ ดูหน้าตาครับ และดูว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยของแถมที่มีมาให้นะครับ ชุด User Manual คู่มือต่างๆในการติดตั้งหรือว่า Specification คร่าวๆของมันอยู่ในนี้ จะเปิดอ่านก็ได้หรือจะดูผ่านหน้าเว็บไซต์ก็ได้ สาย SATA สีดำให้มาสองเส้นนะครับ หัว เก้าสิบ เส้นหนึ่ง หัวตรงเส้นหนึ่ง และ ASRock ชอบมากๆตรงนี้ฮะ เขาให้เป็นสกรูยึด เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี มาทั้งหมด สี่ ตัว อยู่ในถุงนี้นะครับ สี่ ตัว แล้วก็จะมีเสายึด เอ็ม ดอท เอส เอส ดี อีกหนึ่งเสา ที่เหลือไม่มีอะไรแล้ว ก็จะเป็นเมนบอร์ดแล้ว อ่ะ ย้ำเหมือนเดิม อธิบายเหมือนเดิมครับ ถ้ามีคำว่า M ต่อท้ายจากชิปเซต นั่นก็หมายความว่าบอร์ดตัวนี้จะเป็นไซส์ Micro เอ ที เอ็กซ์ Micro เอ ที เอ็กซ์ จะเป็นแบบนี้ครับ จัตุรัส ดูง่ายๆเลย เคสที่จะเหมาะสมกับมันก็คือเป็นเคสที่เป็นไซส์ไมโครนั่นแหละ โทนนะฮะ หรือว่าสีสันของบอร์ดตัวนี้จะไปคล้ายๆกับซีรีส์ที่เป็น Steel Legend แต่ Pro RS มันจะไม่มีลายที่เป็น digital camo หรือว่าเป็นลายพรางแบบเหลี่ยมๆ ตัวนี้มันจะเป็น พี ซี บี ดำ แล้วก็ตัดด้วยความขาวของบางส่วนที่เป็นลายเส้นซะมากกว่า จะไม่ใช่ digital camo รวมไปถึงตัว Heat Sink นะครับ Heat Sink จะใช้เป็นสีอลูมิเนียมออกแบบ bronze bronze silver สว่างๆไปเลย แล้วก็จะมีการลงลายเส้นสกรีนที่เป็นสีออกเทาๆ ถือว่าลายไม่เยอะนะฮะ ลายไม่เยอะ เดี๋ยว ซี พี ยู ใส่เข้าไป อ่ะอาจจะใส่ชุดน้ำ อ่ะใส่ heat sink บัง การ์ดจอใส่เข้าไป อ้าว บัง เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ดูฟีเจอร์หลักครับ Socket ซี พี ยู แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อย่างที่ผมบอกใส่ได้ตั้งแต่ตั้งแต่ ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด หรือจะไปยัน ไอ เก้า เลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดให้แนะนำ Maximum ควรจะเป็นแค่ ไอ เจ็ด เท่านั้น และก็ควรจะเป็นแค่ ซี พี ยู ที่เป็น ลงท้ายด้วย F หรือ non K ก็พอแล้ว ชุดภาคจ่ายไฟนะครับ มันจะเป็นแบบ เจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ในส่วนของ ซี พี ยู ที่เป็น V-Core แล้วก็ จี ที ตรงนี้ คุณจะปรับแต่ง คุณจะล็อกค่า หรือว่ายังไงก็แล้วแต่ นะครับ มันพอทำได้ แต่มันจะไม่ได้ละเอียด มันจะไม่ได้สามารถเล่นค่าไฟเลี้ยง V-Core หรือไฟเลี้ยง ซี พี ยู ได้เยอะเหมือนบอร์ดตระกูล Z เพราะนี่คือ B มันตัดลดฟังก์ชัน ตัดลดชุดภาคจ่ายไฟให้ราคามันถูกลง นะครับ หลักๆแล้วเมนบอร์ดเนี่ย ที่มันแพงเนี่ยไอ้พวก Z ตัวท็อปๆตัวโหดๆที่มัน สองหมื่น สามหมื่น เนี่ยชุดภาคจ่ายไฟมันดี แล้วพอร์ตต่างๆ capacitor ไอ ซี ต่างๆ มันเยอะ มันคุณภาพดีกว่าบอร์ดที่เป็นราคาถูกๆลงมา หลายๆคนถามว่าบอร์ดแพงดีกว่าบอร์ดถูกยังไง เยอะครับ รายละเอียดยิบย่อยมันเยอะมาก พอร์ตเชื่อมต่อ ฟังก์ชันในการเชื่อมต่อ ข้างหลัง back ไอ โอ มีอะไรบ้าง ชุดซาวมีอะไรบ้าง ชุดภาคจ่ายไฟเป็นอะไรยี่ห้อไหนยังไง โช้ค L อะไรยังไง กี่แอมป์โอ้ มันเยอะมาก แต่บอร์ด B เนี่ยมันเหมาะกับการที่ใช้งานพื้นฐานทั่วไป แล้วก็ไม่ได้เน้นในเรื่องของความแรง ไม่ได้เน้นเอาไป overclock ไม่เน้นที่แบบว่ากูจะต้องเอาตัวท็อป เน้นการใช้งานพื้นฐานทั่วไปได้เพียงพอแล้ว ไอ ห้า ไอ เจ็ด เนี่ยกำลังดี อย่าลืมนะครับ non K หรือ F เหมาะมาก และก็ที่เห็นนี่นะฮะ Heat Sink ของชุดภาคจ่ายไฟมีให้ทั้งสอง step เลยทั้งด้านซ้ายของ ซี พี ยู แล้วก็ด้านข้างบนของ ซี พี ยู ปลั๊กไฟเลี้ยงใช้เพียงแค่ แปด pin ซี พี ยู หัวเดียว นะครับ อย่างที่บอกครับ ไอ ห้า ไอ เจ็ด ก็เพียงพอแล้ว อย่าฝืนไปถึง ไอ เก้า เลย บอร์ดมันแค่ ห้าพัน แรม มี สี่ สล็อต support RAM ดี ดี อาร์ ห้า สำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็น support ดี สี่ มันก็จะเป็นสล็อต ดี สี่ แต่อันนี้คือ ดี ห้า นะฮะ ใส่ maximum เลยนะ ความจุ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิก ก็คือ จะเป็นเท่าไหร่นะ หก สี่ ยี่สิบสี่ ไม่ใช่ สี่ สี่สิบแปด เออ มันต้องเป็นแถวละ สี่สิบแปด สี่แถวถึงจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิก ใช่ไหม สี่สิบแปดบวกสี่สิบแปด เป็นเท่าไหร่วะ เก้าสิบหก เก้าสิบหกคูณสองเป็นเท่าไหร่ เออ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เหมือนจะตกเลข ช่วงนี้ผม ผมเจออะไรแบบงงๆมาครับ เรื่องคณิตศาสตร์มันก็เลยแบบอ๊องๆหน่อย เหมือนประมาณว่าแบบ สองร้อยห้าสิบ มันชนะ สิบสี่ ล้านอะไรเงี้ยก็เลยงงๆ อ่ะ กลับมา พี ดับเบิลยู เอ็ม อยู่ตรงนี้ หนึ่ง หัวนะครับ ตรงนี้จะเป็น ซี พี ยู fan แล้วก็ ซี พี ยู fan สอง หรือ Water Pump คุณจะเสียบ ซี พี ยู fan หรือว่าพัดลม Heat Sink ตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้จะเป็น Water Pump ก็ได้สลับกันได้ครับ มันจ่ายไฟใกล้ๆกัน ถัดมา พี ดับเบิลยู เอ็ม อยู่ตรงไหมข้างๆ ไม่มี ลงไปด้านล่างเลยครับ ตรงนี้อีกหนึ่ง ตรงนี้อีกสอง เป็นเท่าไหร่ละ ฮู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้ดีมากครับ มันเหมาะกับการที่เอาไว้เสียบปลั๊กไฟเลี้ยงพัดลม พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่เป็นพัดลมหลังเคส มันจะได้ไม่ต้องเดินสายไปไกล ในกรณีที่เราอยากจะเสียบตรงนี้นะ และเหมาะมากโดยเฉพาะที่พัดลมแม่งไม่มีไฟพัดลมดำสายเส้นเดียวลอดผ่านตรงนี้ ตึ๊ก มาโผล่ตรงนี้ ตึ๊ก เสียบ ตึ๊ก โคตรง่าย อ่ะ ดูต่อครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ internal ที่ไปหน้าเคสมีมาให้ อยู่ตรงนี้ นี่คือ สามจุดศูนย์ นะครับ ตรงนี้ สองจุดศูนย์ เอาตัวทีฮะ อันนี้ Type C อันนี้ สามจุดศูนย์ แหมเบอร์อีกแล้ว ตรงนี้ SATA อีก สอง และ SATA อยู่ตรงนี้อีก สอง SATA เป็น สี่ นะครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ internal อยู่ตรงนี้อีก สอง แม่บอร์ด ห้าพัน มี สองจุดศูนย์ internal สอง หัว เหมาะกับคนที่ต่อพัดลมเยอะๆ ชุดน้ำมีฮับนะครับ ก็ใช้ตรงนี้ได้ หรือจะเป็นพวก Wi-Fi card Bluetooth ก็ได้เหมือนกัน เรื่องของไฟมีหัวตรงนี้ครับ ด้านบนขวาก่อนเลย เอ อาร์ จี บี อยู่ข้างบนทั้งคู่นะครับ ตรงนี้สองหัวที่เป็น เอ อาร์ จี บี ห้าโวลต์ สาม pin ส่วนด้านล่างก็จะมี เอ อาร์ จี บี เอ อาร์ จี บี ห้าโวลต์ สาม pin เหมือนกัน หนึ่ง หัว แล้วก็ อาร์ จี บี สิบสอง โวลต์ อีก หนึ่ง หัว เท่ากับว่าเราจะมี เอ อาร์ จี บี ทั้งหมด สาม หัวบนบอร์ดนี้ และ อาร์ จี บี สิบสอง อีก หนึ่ง หัว ยุคนี้มันแทบจะเป็น เอ อาร์ จี บี หมดแล้วเนาะ มันแทบจะไม่ มันแทบจะไม่เหลือพัดลม หรือแทบจะไม่เหลือชุดน้ำที่เป็นหัว อาร์ จี บี สิบสอง pin แล้ว มันน้อยลงมากๆแล้ว ก็เลือกใช้กันตามความชอบก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ครับ เอ็ม ดอท ทู อ่ะ เอ็ม ดอท ทู ผมบอกงี้ บอร์ดตัวนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์อะไร บอร์ด ห้าพัน บอร์ด B แต่มีสล็อตนะครับ เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี ให้ใช้ทั้งหมด สาม สล็อต สล็อตหลักก็คืออยู่เหนือการ์ดจอครับตรงนี้ เป็น Hyper เอ็ม ดอท ทู Support พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ มี Heatsink มาให้ และด้านล่างก็เป็น Hyper เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ เหมือนกัน และตรงนี้ด้านล่างก็เป็น เอ็ม ดอท ทู Hyper พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ เหมือนกัน ตรงนี้เป็น เอ็ม ดอท ทู Wi-Fi นะครับสำหรับคนที่จะซื้อโมดูล Wi-Fi สองถึงสามร้อย บาท แล้วก็ต่อเสาสัญญาณมามาใช้ได้ ซึ่ง Back ไอ โอ ตรงเนี้ยมันมีช่องเอาไว้เสียบเสาอยู่แล้ว ASRock ชอบทำอย่างนี้มาให้นะครับ รอไว้เลยเผื่อใครจะไปหาโมดูล Wi-Fi มาใช้ แล้วเราก็ดูด้านหลังเลยแล้วกัน ถัดมานะครับ ตรงนี้เลยเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้ support สี่ เค หกสิบ เฟรม Display Port ตรงนี้ Maximum Support แปด เค หกสิบ เฟรม ห้า เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เช่นกัน พี เอส ทู ยังมีมาให้อยู่นะครับ ทั้งเมาส์และคีย์บอร์ด ไม่รู้จะเหลือไว้ทำไมแล้ว มันแทบจะไม่มีเมาส์หรือคีย์บอร์ดรุ่นไหนที่เป็น พี เอส ทู ออกมาแล้ว ยู เอส บี ตรงนี้ครับ สองจุดศูนย์ สอง ช่อง Type C หนึ่ง ช่อง นะครับ สามจุดสอง Type A สามจุดสอง Type A และ LAN มี หนึ่ง หัว หนึ่ง พอร์ต ตรงนี้เป็น สองจุดห้า Gigabit LAN Sound เจ็ดจุดหนึ่ง Channel Sound อาจจะไม่ได้เลิศหรูอลังการอะไรนะครับ ผมบอกเลยเพราะว่า Sound มันเป็นพื้นฐานธรรมดา ไม่ได้ใช้ซาวพิเศษ ไม่ได้ใช้ Nahimic ไม่ได้ใช้อะไร แต่ก็ยังพอมีลูกเล่นให้ปรับได้นิดๆหน่อยๆนะครับ อย่างว่าครับมันไม่ใช่บอร์ดที่เอาไว้แบบโอ้เป็น gaming ว่ะ sound onboard ต้องดีโหต้องสวย เอ็ม ดอท ทู ต้องมี heatsink ทุกอันไม่ใช่ ราคามัน ห้าพัน อย่างที่ย้ำครับ พอ ห้าพัน ปุ๊บ ได้ฟีเจอร์ขนาดนี้คุณคิดดูดิ ชุดภาคจ่ายไฟได้และหน้าตาดูดี มีโมดูล Wi-Fi เอ่อมีโมดูล Wi-Fi รอไว้ให้ เผื่อไปซื้อการ์ด Wi-Fi ใส่ สองถึงสามร้อย บาท เอ็ม ดอท ทู ใส่ได้ สาม ตัว แรม สี่ สล็อต ใส่ ไอ ห้า ไอ เจ็ด สบาย มี Type C หน้า มี Type C หลัง คุณจะเอาอะไรกับมันอีกครับ ห้าพัน ได้ขนาดนี้ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว จริงๆ ถ้าเกิดเป็น built-in Wi-Fi มาเลยเนี่ย คือจบเลยนะ ตัวอื่นไม่ต้องขายเลยนะ อ่ะ ลองดูครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ แนะนำกันไว้อีกหนึ่งรุ่น หนึ่งตัว ASRock บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม Pro RS Support RAM DDR ห้า ย้ำอีกครั้ง ถ้าลงท้ายด้วยแค่ RS แล้วไม่มีอะไรต่อ คือรุ่นที่ Support DDR ห้า แต่ถ้าลงท้ายด้วย RS แล้วมี slash ดี สี่ คือรุ่นที่ Support RAM DDR สี่ ต่างกันแค่ ร้อยถึงสองร้อย บาท แล้วแต่เลือก ขอบคุณ ASRock ครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน อย่าลืมติดตาม YouTube Channel ThxCom และฝากร้านด้วยครับ Comic Store พหลโยธิน เจ็ดสิบสอง Walk in ก็ได้ โทรก็ได้ Inbox ก็ได้ ประกอบเครื่องจัดสเปค งานเนี้ยบ เก็บสายเนียนๆ ต้องที่เราครับ Comic เจ้าของเดียวกับ ThxCom และ ThxCom ก็เจ้าของเดียวกับ Comic สวัสดีครับ